สวัสดีค่ะ พบกับหมอน้ำนะคะ Nam Banthita เนาะก็ background แปลกออกไปอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเช้านะคะ เช้าที่อากาศดีมากๆนะคะ หมอน้ำอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งเนาะมาพักผ่อนมาทำการ grounding มาทำ ธุระ นะคะ แล้วก็มา ถือโอกาสที่จะมาทำการ grounding นะคะ grounding ก็คือการเชื่อมโยงกับธรรมชาติที่พูดไปเมื่อคลิปที่แล้วเนาะแต่คลิปเนี้ย เมื่อคืนนี้มี inbox มาถามหมอน้ำนะคะว่า เขาเนี่ยเป็นคนที่ตอนเนี้ยก็คือ ไม่ได้มีรายได้ประจำก็คือแบบ เหมือนกับชีวิตส่วนใหญ่ก็คืออยู่บ้านยังไม่ได้มีรายได้อะไรมากนัก เขาฟังคลิปการ manifest เงินอะไรพวกเนี้ยก็ เลยถามหมอน้ำว่าแล้วเขาจะ manifest เงินยังไงในเมื่อแบบปัจจุบันเนี่ยคือเขาก็หนึ่งอายุเยอะแล้วสองก็คือเขาแบบยังมีรายได้ที่แบบ นิดๆหน่อยๆยังไม่ได้แบบเฮ้ยกระลอก กระลอกเมื่อกี้ ขอนอกเรื่องกระรอกนะคะปีน ไต่เสาไฟก็ยังมีความเป็นธรรมชาติ นอกเรื่องอ่ะเอาใหม่ เขาบอกว่าเขา manifest เนี่ยเงินเขาจะ manifest ยังไงเนาะเขาอยากมีเงินมากกว่าเนี้ยแล้วก็ ในขณะที่ปัจจุบันเนี่ยคือเขายังมีงานแบบยังไม่มีงานเป็นหลักเป็นแหล่ง มัน เงินมันจะมายังไง คือจะบอกว่า หลักการในการ manifest นะคะก็คือเรากำหนดผลลัพธ์ที่เราต้องการเช่นถ้าเกิดว่าเราต้องการ income ต้องการรายได้เนาะต้องการรายได้ใน ประมาณสมมติ เขาบอกว่าเขาอยากมีเงินในเคสเนี่ยก็คือเขาอยากมีรายได้เข้ามาประมาณเดือนละ 20,000 เพราะว่า วันนั้นก็ถามว่าทำไมต้องเดือนละ 20,000 เขาก็บอกว่า เพราะว่ามันจะทำให้ เขาจะใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากกว่านี้โอเคนะก็บอกว่าแปลว่า เราต้องการมีอิสรภาพทางการเงินใช่ไหมเขาบอกว่าใช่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 เลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบ เขาไม่รู้ว่าเงินมันจะมายังไงเขาไม่รู้ว่าเขาจะ manifest ยังไงเขา คือเขาไม่รู้ว่าเขา จะทำยังไงกับสถานการณ์นี้อันนี้หมอน้ำเก็ตแล้วก็หมอน้ำก็เข้าใจเพราะว่า จริงๆแล้วในหลักการของการ manifest เนี่ยก็คือเรา กำหนดผลลัพธ์ที่เราต้องการเลยหนึ่ง ต้องการรายได้นะคะเดือนละ 20,000 บาทรายได้ไม่รู้แหละจะเข้ามาจากทางไหนฉันต้องการเงินที่จะเข้ามา หาฉันแต่ว่าไม่ต้องไปกำหนดวิธีการว่ามันจะมายังไง คำถามนี้จะต้องไม่มีในใจเราจะต้องไม่แบบ คือเวลาสั่งความปรารถนาหรือว่า manifest ไปเนี่ย เราจะไม่ระบุที่มา เพราะเรามีหน้าที่สั่งความปรารถนา เรามีหน้าที่ที่จะ กำหนดผลลัพธ์ที่เราต้องการผลลัพธ์สุดท้ายที่เราต้องการอย่างเช่นเวลาไปร้านอาหารหมอน้ำเคยยกตัวอย่างเวลาที่เราไปร้านอาหาร กะเพราไข่ดาว ไม่สุก นึกออกไหมแล้วก็มานั่งกินหรือสปาเกตตี้ คาโบนาร่า จบ แล้วก็ไปรอกินนึกออกไหม เหมือนเวลาที่เราสั่งความปรารถนาในเรื่องเงินฉันต้องการอิสรภาพทางการเงิน แล้วก็จบ มันจะมาโดยวิธีการไหนเนี่ย จักรวาลจะเป็นคนวางแผนให้คุณเอง ไม่ใช่หน้าที่เราที่จะต้องมาวางแผนเรื่องนี้ถ้าเรายังมีความแบบสงสัยว่ามันจะมายังไงในเมื่อตอนนี้ฉันนู่นนี่นั่น เดี๋ยวมันจะมีคำใบ้มีจิ๊กซอว์มี เขาเรียกว่าอะไร ไอเดียต่างๆที่จักรวาลเขาจะส่งมาให้เราว่าเราจะต้อง อยากได้แบบนี้หรอจะทำยังไงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่มีคำถามว่าเฮ้ยมันจะมายังไงในเมื่อตอนนี้ฉันนู่นนี่นั่น นะคะเพราะว่า จักรวาลนะคะหรือว่าภูมิปัญญาขั้นสูงหรือว่า Infinite Intelligence หรือว่า Source Energy หรือแหล่งที่มาของเราเนี่ย เป็นมหาปัญญาเป็นที่รวมสรรพความรู้ เขาอยู่ในมุมที่มัน top view ที่สามารถที่จะมองเห็นโอกาส เขาอยู่ในสนามพลังงานที่สามารถที่จะพาคุณไป อะไรก็ได้เยอะแยะนะคะคุณอาจจะ มีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาต้องไปติดต่อคนนั้นคนนี้คนนู้นคนนี้แค่กำหนดผลลัพธ์นะคะเราก็วาง ความลังเลสงสัยนะคะถ้าคุณลังเลสงสัยในเส้นทางแปลว่าข้างในคุณนะลึกๆในจิตใต้สำนึกหรือ core belief เมื่อก่อนที่หมอน้ำคลิปก่อนๆที่หมอน้ำพูดเรื่อง core belief ลองไล่ฟังนะมันจะเป็นเรื่องราวร้อยเรียงมาตลอดเลยคลิปเก่าๆของหมอน้ำเนี่ย ความเชื่อข้างในเรายังไม่เชื่อว่าเราคู่ควรเรายังไม่เชื่อว่าเราควรได้ เพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องปรับความเชื่อของเราสมมุติว่า เพื่อเป็นการแบบลดแรงต้านเราอาจจะฝึกการ manifest ง่ายๆก่อนก็ได้เอาแบบเงินจำนวนน้อยๆเพื่อให้ข้างในเราไม่มีแรงต้าน ไม่มีความลังเลสงสัยอาจจะฝึกจากการ ฉันเนี่ย manifest เงิน 5,000 บาท ฉันอยากจะไปซื้อคอร์สนี้ ฉัน manifest เงินเท่านี้ เพื่อที่จะอะไรก็ว่าไปเนาะ ฉันต้องการที่จะ manifest เงินก้อนนี้เพราะว่าฉันจะเอาไปตึ๊ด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  ฉันต้องการเงินก้อนนี้คือเอาน้อยๆก่อนก็ได้เพื่อเป็นการลดแรงต้านข้างในของเราเนาะ ถ้าเป็นการ manifest เรื่องเงินนะหมอน้ำมองว่าไม่ว่าเรื่องอะไรเนาะคือถ้าเป็นการ manifest เรื่องเงินนะคือทุกคนก็ต้องการมีอิสรภาพทางการเงินถูกไหม ที่สุดแล้วมนุษย์เราไม่ได้ต้องการเงินแบบมากมายร้อยล้านพันล้านมหาศาลหรอก แต่คิดดูดีๆว่าเราต้องการอิสรภาพทางการเงินใช่หรือไม่ เพราะว่าเงินอาจจะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นพลังงานที่เขาสามารถที่จะพาให้เราได้ชีวิตในแบบที่เรา ต้องการ เช่นอยากได้อะไร อยากซื้ออะไร อยากพักผ่อนท่องเที่ยว อยากเวลาที่อยากพักผ่อนจากการทำงานก็เงินก็สามารถที่จะเสิร์ฟเรื่องนี้กับเราได้ แต่ถามกลับไปเนี่ยเราต้องการเงินมากมายมหาศาลนั้นมากองไว้กับตัวเองไหม เราไม่ได้ต้องการแบบนั้นหรอก เราต้องการคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็มีเวลา แล้วก็มีความสุข กับคนที่เรารักใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะหมอน้ำจะชวนให้ คนที่ยังมีแรงต้านในเรื่องของการ manifest เงินเนาะ คุณไม่ต้อง คือเราอะอยู่ในสนาม ของความแบบ เราอยู่ในสนามสมมติว่าถ้าเราเป็นผู้เล่นนะเราเป็นนักบอล เราอยู่ในสนามบอลนะ เราเป็นผู้เล่นนะเรามองไม่เห็น top view แต่จักรวาลเนี่ยจะเห็น top view ของเรา จะเป็นผู้ดูว่าเอ้ยตรงไหนที่จะพาให้เราเนี่ยมีรายได้เท่าที่เราต้องการ นึกออกไหม เขาจะเห็นภาพรวม รวมถึงตัวเราเมื่อเราสั่งความปรารถนาไปแล้ว เรา manifest ไปแล้ว เราถอยออกมา แล้วก็รอคำใบ้รอจิ๊กซอว์จากจักรวาลว่าจะส่งให้เราอะ ไปอะไรอะไรยังไง ข้อ ที่ควรระมัดระวังก็คือเมื่อเราสั่งความปรารถนาไปแล้วเนี่ย จักรวาลเปิดสวิตช์ทำงานทันที สิ่งที่เราจะต้องแบบสังเกตก็คือสังเกตว่า เอ๊ะ มันมีแบบทรายอะไรแปลกๆให้เราไปโทรหาคนนี้ให้คนนี้เข้ามาในชีวิตเราให้เราไปเจอหนังสือบางเล่มคลิปบางคลิป ให้เราฟังแล้วให้เราอ่านแล้วให้เราแบบทำตามคำใบ้ของจักรวาล เพราะนั่นเป็น จิ๊กซอว์ที่จักรวาลจะส่งมาให้เราทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นเพื่อที่จะให้เราได้สิ่งที่เราปรารถนา นั่นเองนะคะ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับเพื่อนๆนะคะ สายเสกสายเนรมิตเนาะก็ในสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีกระบวนการที่เราจะปรับ mindset ความเชื่อวิธีคิดค่อยๆปรับ เนาะจากการแบบจากสมองสู่ความเชื่อในระดับหัวใจ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้หมอน้ำมีสอนนะคะใน คอร์สนะคะ The Manifester เนาะมือใหม่หัดเสกซึ่งจะเป็นคอร์สที่พาทุกคนรู้ถึงที่มาที่ไปของตัวเรานะคะ ทฤษฎีตรงนี้เนาะเป็นทฤษฎีที่ เลื่อนลอยหรืออะไรหรือเปล่า แล้วก็เทคนิคการ manifest ง่ายๆ แบบที่ทุกคนจะทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ก็ภายในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้นะคะ ก็ลดถึง ซื้อคอร์สนะคะ 3,900 บาท ถ้าเกิดว่าพ้นระยะเวลาก็จะปรับเป็นราคาปกตินะคะ เปิดสอนคลิปแรกนะคะ วันที่ 8 เดือน 8 2567 นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ หมอน้ำก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ